สวัสดีครับผมสิงห์เฒ่าในสิงห์เฒ่าจะมาแนะนำลูกอ่า tapping อ่า tapping อ่าในรูปบล็อกคอร์ดนะฮะลอง เอามาแนะนำให้เพื่อนๆลองฝึกดูก็ นานๆที ผม เอามาใช้บ้างครับปกติไม่ค่อยได้เอามาเอามาเล่นเท่าไหร่ แต่จิ้มถนัดเป็น two hand ที่ผมเล่นไปเมื่อสักครู่นี่เป็นบล็อกคอร์ด ตัว E E major ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกนี่เป็นตัวคู่ข้างใน อันนี้จะเป็นตัวเลื่อน บล็อกข้างในตัวนี้ก็จะเป็นคู่แปดของตัว E นิ้วชี้มือซ้ายก็จะเป็นสายหกช่องที่สิบสองแล้วก็นิ้วนางมาสายสี่ช่องที่สิบสี่ ไอตัว tapping ตรงนี้ก็จะเป็น tapping ช่องที่สิบเก้ายืน pull off แล้วก็นิ้วกลางก็จะมา tapping สายสี่ช่องที่สิบแปดครับเดี๋ยวจิ้มตรงนี้ก่อน สิบเก้า แล้วก็มาคู่แปดมือซ้ายก็จะมาจิ้มช่องที่สิบแปด สามชุด อ่าสามชุด จากนั้นนิ้วชี้มือซ้ายก็จะมาสายหนึ่งช่องที่สิบสอง แล้วมือขวาเราก็มา tapping ช่องที่สิบหก แล้วก็มือซ้ายก็จะมากดสายสามช่องที่สิบสามแล้วก็มือขวา นิ้วชี้ก็จะมา tapping สายสามช่องที่สิบหก อ่าจะเป็นตัวแทรกตรงนี้ นี่ครั้งเดียวแล้วก็ขึ้นมา จากนั้นก็ถอยมาคอร์ด D ก็จะเป็นถอยแล้วก็ถอยตาม step มาเป็นบล็อกคอร์ด D ก็ถอยมาสองช่อง มือขวาก็จะมาจิ้มช่องที่สิบเจ็ด มือซ้ายก็จะอยู่ช่องที่สิบเหมือนกันเลยฟอร์มเหมือนกันเลยครับ เล่นเหมือนกัน มือขวามือซ้ายก็จะมาเป็นช่องที่สิบมือขวาก็จะเป็นช่องที่สิบสี่สายสามก็สิบสี่มือซ้ายก็ช่องที่สิบเอ็ด จะบล็อกคอร์ด D ก็บล็อกเป็นตัวเซ ล้ายกัน เอามาพลิกแพลงไปต่อยอดเอาเวลาเพื่อนๆคนไหนเราจะมาเล่นก็เป็นออกลูก tapping สองนิ้ว มือขวา two hand ก็ค่อนข้างเทคนิค มันเพราะดีผมก็เลยเอามาแนะนำให้เพื่อนๆลองฝึกดูว่างๆ ช้าๆก่อนนะครับ ประมาณนี้ฮะลองฝึก นี่ก็มีลูกลูกอ่าลูกบูที่ผมใช้ด้วย แค่แทรกเฉยๆอย่างนี้ นี่สายหนึ่งช่องที่สิบสอง สายสองที่สิบสี่สิบห้า สลับสลับกับสายหนึ่งช่องที่สิบสองนี้จะเป็นตัวพื้นคล้ายตัวเป็นเป็นโน้ตแต่มีตัวโน้ตหลักตัวนี้ สายสามช่องที่สิบห้า สายหนึ่งที่สิบสองสิบสี่ สายหนึ่ง ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ดัดแปลงได้หมดว่าจะเอาไปใช้ไหนจะเป็นอ่า double stop ทาบสองสายสาย สองสายสามสองที่สี่ดันขึ้นสี่ ตัวนี้ใช่ ดันนิดนึงสายสามช่องที่สิบสอง สลับกับสายสองที่สิบสอง ตัวนี้ที่ผมเล่นตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเราทาบ ช่องที่สิบสองนะสายห้ากับสายสี่แล้วก็ hammer on มาสายสี่ช่องที่สิบสี่มา หลังจากเรามาสะกิดสายหนึ่งที่สิบสองแล้วก็มาสายสามช่องที่สิบห้าสไลด์ถอยหลังมาสิบสี่ แบบได้ประยุกต์ใช้ได้หมดเลย ลองไปฝึกดูครับลูกเนี้ย tapping ชอบลูกไหนทั้งทั้งข้างบนหรือข้างล่างก็ลองไปฝึกดู ได้หมดนะฮะที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ อ่ามาพูดคุยกันนิดนึงครับ พอดีช่วงทำคลิป บางคลิปเนี่ยคลิปที่ผมสอนแล้วมี อ่าเพื่อนๆสมาชิกก็ ขอเพลงมา ค่อนข้างเยอะเพลงที่ผมคลิปทำก็ทำเฉลยไปก็ ก็จะพูดเกือบทุกคลิปที่คลิปล่าสุดที่ทั้งแต่ทำมาน่าจะเป็นปีแล้วมั้งที่ผมเริ่มพูดแล้วตั้งแต่ช่วงที่ ช่วงที่โควิดนะนะ ช่วงที่โควิดระบาดตรงนี้ผมก็เลยเริ่มมีการพูดแล้วพูดอธิบาย อาจจะไม่ถูกใจสำหรับคนที่เป็นแล้วเพราะบางคนเป็นแล้วบางครั้งก็มาคอมเมนต์บอกว่าชอบสอนแบบเก่าอ่า แบบเก่าก็คือแบบไม่ต้องพูดไม่ต้องลีลาอะไรก็ทำเล่นแค่เส้นสโลว์ช้าๆให้ดูเพราะว่าคนเป็นแล้วมันคือเขาจุดประสงค์เขาก็ต้องการเห็นจุด ที่ว่าเล่นไปแล้วที่มันไม่มีท่อนที่มันสโลว์เร็วๆยากๆเนี่ยเราก็จะดูดูทางนิ้วดูบล็อกนิ้วว่าเออเล่นยังไงว่าผมเล่นยังไงเออมันเฉลยแบบนั้น แต่บางคนไม่ถูกใจมือใหม่อีก หรือแบบคนที่เพิ่งเริ่มเริ่มเป็นแล้วบ้างแล้วเนี่ย ก็อาจจะไม่ถูกใจว่าโอ้โหเล่นอะไรวะเล่นเร็วแบบไม่อธิบายเลยไม่บอกช่อง อืม มันก็เลยแบบไม่ smooth กันอ่ะมันไม่มันเกิดความไม่ balance มันก็มีคนชอบกับคนไม่ชอบ คนที่เป็นแล้วก็ไม่ชอบ แต่คนที่ที่เพิ่งเริ่มเป็นเนี่ย ก็จะชอบเพราะว่าอธิบายบอกช่องแล้วก็บอกเออทำอะไรช้าๆอะไรเงี้ย อืมมันก็เลยเป็นการที่แบบ มันไม่ balance ไม่รู้จะเอาใจใครอย่างเงี้ย ก็มันก็จำเป็นนะครับเราทำคลิปแล้วก็ อธิบายพูดไปดีกว่า แต่ถ้าเล่นบางเพลงที่มันเป็นเล่นสไลด์นี่ไม่บอกไม่พูดอธิบายนี่มันก็จะลำบากอีกบางคนก็เลยต้องพูดไปก็เลยพูดไปอาจจะไม่ถูกใจเพื่อนๆบางคนที่เป็นแล้วก็ทนดูหน่อยแล้วกันครับก็ ดู ก็เลื่อน คีย์ไปเลยแล้วมันเร็วๆอยู่ท่อนไหนเจาะท่อนไหนก็ดูท่อนที่ว่าเราต้องการดูเอางั้นดีกว่านะครับ จะได้ไม่เป็นการ เสีย บรรยากาศไปบางบางคนต้องการที่จะดูท่อนที่มันยากหรือบางคนมือใหม่เขาต้องการที่จะเรียนรู้ก็แบ่งๆกันไปครับ ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะเอาใจใคร เพราะบางครั้งก็ขอมาผมทำแทบทุกกับทุกเพลงไงนะ เป็นบางเพลงที่มันแบบ มันค่อนข้างยากเกินความสามารถผมผมก็ไม่ทำนะ เพราะว่าเราก็รู้ limit ความสามารถเราอยู่ว่าเราทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ทำถ้าทำได้ก็ทำ พอดีก็ก็ต้องค่อยๆทำเพราะว่าช่วงนี้มันผมทำงานแล้วด้วยเพราะว่าผับบาร์มันก็เปิดแล้วก็ เวลาการทำคลิปมันก็จะ น้อยลงไป ก็ เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี เอฟ ซี คนไหนก็เข้าใจด้วยว่าบางครั้งขอมา แล้วไม่ได้อะไรเงี้ยอาจจะช้าหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นพวกแนวเพลงเพื่อชีวิตผมก็จะทำเพราะว่ามันที่ร้านก็เล่นอยู่ผมเล่นแนวเพลงเพื่อวาไรตี้เพื่อชีวิตกับเพลงทั่วไปแต่เพลงสตริงก็คงไม่ไม่ค่อยจะทำเท่าไหร่เพลงสตริงที่สไตล์วัยรุ่นนะนะ เพราะว่าก็มีกลุ่มคนที่เขาทำอยู่ก็ ก็มีหลายอาจารย์หลายๆท่านเขาทำอยู่ก็ดู ครับ ก็ผมก็จะเน้นพวกแนวเพื่อชีวิตกับเพลงลูกทุ่ง ประมาณนี้ที่ว่าเล่นที่ทำงานนะนะที่เราใช้เล่นตามผับ ใช้งานจริงๆก็จะแนะนำ เอามาเฉลยมาบอกบอกต่อเพื่อนๆเพราะว่าบางคนต้องเอาไปใช้งานด้วยไง แล้วก็จะมีพวกแซมอย่างวันนี้ก็มีแซมทุกเทคนิค tapping ผมคิดอะไรได้ก็เอามาบอกเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า เก็บไว้คนเดียวก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรบางครั้งผมก็มาดูเอ้ยมาชอบเทคนิคอันนี้เคยสอนไปแล้วผมก็กลับดูมาย้อนมาดูคลิปเก่าเหมือนกันบางลูกเราเราก็เราคิดออกได้บางครั้งเราจำไม่ได้แล้วเราอยากกลับมาเล่นเออมาดูคลิปเออเราเคยทำคลิปไว้อยู่มันก็ได้ประโยชน์ทั้งเพื่อนๆแล้วก็กับผมเองด้วยบางครั้งผมเราคิดอะไรได้ก็มาบอกทำเป็นคลิปไว้ก็จะได้ไม่ลืม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับครับไปลองไปฝึกดูเผื่อเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยแล้วก็ไปต่อยอดกันนะครับ